พี่ติ๊ดไปไหนอะคะ พี่หนูไลฟ์แล้วเหรอเออเดี๋ยวหนูหาพี่ติ๊ดก่อนค่ะพี่ไม่รู้เขาไปไหน พี่ติ๊ด
อะไร
ไลฟ์สดค่ะ
อ้าวไปแล้วโอ้โหไม่บอกอ่ะ
โอเค ลงมาเลยทำอะไรเนี่ยนอนสบายเลยนะ
โอ้ โหแอร์มันเย็นแอร์มันเย็นลมมันเย็นวันนี้นะฮะเป็นเทปเขาว่าความยิ่งใหญ่ผมกลับมาแล้วนะฮะกับติ๊ด แก๊งรักรถนะฮะและนี่สมาชิกใหม่ผมขอแนะนำสมาชิกใหม่ก่อนฮะเป็นน้องอายเสมียนแก๊งเรานะฮะแนะนำตัวหน่อยฝากตัวหน่อยกับแก๊ง
ค่ะ ค่ะ อายจาก Kitsadagoodcar ค่ะเป็นเซลล์ใหม่นะคะก็วันนี้มาอยู่ในแก๊งรักรถกับพี่ติ๊ดค่ะแล้วก็พี่ๆที่ทำอยู่ใน
นะ
Kitsadagoodcar ค่ะ
<laughs> นะฮะวันนี้ติ๊ดแก๊งรักรถนะฮะกลับมาแล้วนะฮะวันนี้กลับมาในช่วงปล่อยของนะฮะวันนี้ ด้านท้ายที่เห็นกันแล้วว่าเราเอาอะไรมารถใหญ่
ค่ะ
มากนะครับวันนี้ก็มาแนะนำกันนะครับกับ Toyota
ขอดู
Fortuner นะฮะวันนี้ก็ในตัวนี้ก็จะเป็นในโฉมของ2โฉมต่างกันแล้วกันจะเป็นโฉมเดียวแต่ว่าเป็น2รุ่นที่ต่างกันก็คือรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเดิมอยู่รุ่นประมาณปี15 15 16 จะเป็นโฉมของนั้นอันนี้เป็นโฉมของ 17 18 19 นะและอะไรที่ต่างกันมั่งน้องไออธิบายเขาที
ค่ะ ก็ ถ้าเป็นเครื่อง 2.8 TRD นะคะเป็น Sportivo ค่ะก็จะต่างกับตัวนั้นก็คือมีการเพิ่มเบาะผู้นั่ง
ปุ๊บว่ะ ช้อนเลย
<laughs> มีเบาะผู้นั่งโดยสารเพิ่มมาค่ะแล้วก็มีระบบไฟฟ้า
ก็คืออธิบายเสริมนิดนึงว่าคือก่อนรุ่นหน้านั้นจะมาเป็นเบาะฝั่งคนขับอย่างเดียวที่เป็นปรับไฟฟ้าได้นะแต่รุ่นที่ปรับมาเป็นตัวโมเดล
ค่ะ
2017 ขึ้นไปเนี่ยเขาจะมีเสริมคือเป็นของผู้โดยสารที่นั่งข้างๆ
ค่ะ
ก็จะมีมาด้วยมีอะไรอีก
แล้วก็จะเปลี่ยนไฟตัดหมอกค่ะเป็นLED จะต่างจากตัวเก่าค่ะตัวนี้
ไหนชี้ให้ ท่านผู้ชมและชาวแก๊งดูหน่อย
เลย ค่ะ
นี่นะก็จะเป็น LED แล้วส่วนตัวเก่าเป็นไงตัวเก่าก็ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะฮะก็จะเป็นแบบนี้ แล้วโมเดลจะต่างกันนิดนึงมีอะไรอีกน้องอาย
ก็จะเปลี่ยนตรงบันไดข้างค่ะ
บันไดข้างเป็นยังไงครับผม
ใช่ก็จะเป็นสีเงินค่ะตัวเก่าก็จะเป็นสีดำสีดำด้าน
นี่นะครับก็ในส่วนของโมเดลตัวเก่านี่ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะถ้าเป็นโมเดลตัว 2017 ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นสีเงินแบบนี้แล้วอันนี้เราจะให้ดูความแตกต่างก่อนนะฮะระหว่างโมเดลตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่
ก็จะเป็นสีเงินค่ะใช่ ค่ะ
มีอะไรอีก
ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างค่ะก็จะต่างกัน
ไฟเลี้ยว ต่างกันยังไงอ่ะ
ก็จะมีเป็นสีลมดำค่ะ
มันเลี้ยวไม่เหมือนกันเหรอ
อ๋อมันก็เหมือนกันแหละ <laughs> โอเคต่างกันแค่สีค่ะ
อ๋อ โอเคโอเค อ๋อต่างกันแค่สี
ใช่เขาเพิ่
เพิ่มยังไง
มความหรูหราขึ้นมา
หร
อีกู
หราด้วยการลมดำ
ใช
นะครั่บถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ย
ออกแนวสปอร์ตค่ะ
ก็จะเพิ่มสีลมดำขึ้นมานะครับอันนี้ตัวเก่าก็จะเป็นแบบด้านๆเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ประมาณนี้อันสุดท้ายก็คือที่เขาค้างกันมานานก็คือรุ่นก่อนน่ะที่เขาออกมาจนช่วงโมเดลแรกอ่ะหน้าจะยังเป็นดิสเบรกแต่หลังอ่ะยังเป็นดำอยู่ซึ่ง
ค่ะโอเค
ซึ่งออกมาตอนนั้นน่ะขัดใจชาวผู้ใช้รถมากนะครับว่าทำไมอ่ะรถปีนี้แล้วนะยังสเปคแบบนี้แล้วราคาเท่านี้แล้วทำไม ข้างหลังยังเป็นดรัมเบรกอยู่ทำไมไม่ให้ดิสเบรกมาในโมเดลปี 2017 เนี่ยเขาให้ดิสเบรกไปแล้วบางคนถามว่าดิสกับดรัมมันต่างกันยังไงอ่ะ นี่จะเป็นโมเดลใหม่ฮะโมเดลใหม่เขาจะเป็นดิสเบรกแล้วนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดิสเบรกนะครับในส่วนโมเดลเก่าเนี่ยเดี๋ยวเราต้องข้ามไปดูคันสีดำนี่คือดรัมนะครับเราก็แนะนำความแตกต่างของแต่ละโมเดลไปแล้ว2โมเดลแล้วทีนี้มาจั่วเรื่องราคานิดนึงดีกว่าให้น้องอายแนะนำราคาซะหน่อยนะฮะคันนี้เท่าไหร่ 1.29 ใช่ไหม
A few moments later.
1,290,000 บาท ใช้ศัพท์ทางการไม่ได้ฟิ้งเลย1 ล้าน
1,290,000 บาทค่ะ
สำหรับตัวนี้ครับเป็นตัว 2.8 TRD ตัวท็อปสุดตารางนะส
สีขีาว
ขาว White Pearl
ค่ะ
นะ White Pearl ธรรมดาไม่ได้ White Pearl เป็น Black Top ด้วย Black Top นี่ตัวสูงสุดก็คือถ้าเอาหลังคาดำด้วย บวกไปอีกหลายบาทเลยก็คือมือหนึ่งเนี่ยออกห้างเนี่ยประมาณเกือบ1.8 ล้านนะสำหรับไอ้ตัวเนี้ย นะไม่รู้แพงที่อะไร นะ <laughs> ส่วนคันนู้นคันนี้เท่าไหร่คันนี้ 1,130,000 บาทสำหรับคันนี้นะครับ เจ้าตัว Toyota Fortuner เป็นตัวปี 18 ส่วนคันนี้ 1,030,000 บาทนะครับเป็นรุ่นปี 17 เหมือนกัน Fortuner ปี 17 ขับ 4 เหมือนกันนะครับ
เป็นตัว V SUV ค่ะ
ใช่ท็อปสุดเหมือนกัน นะครับและไอ้3คันนี้จัดไฟแนนซ์หรือยังไงเป็นไงจัดเต็มไหมอันนี้พี่ไม่ทราบจริง
ต้องบอกเลยว่าทั้ง 3 คันนี้ค่ะยอดจัดจะได้เยอะแล้วก็ได้เกินด้วยค่ะก็คือลูกค้าที่เครดิตดีนะคะคันนี้ก็ฟรีดาวน์ไปเลย
ก็คือจัดเรียกได้ว่าจัดเต็ม
ใช่ค่ะ
จัดเต็มไม่พอจัดเกินด้วยก็คือเหลือเงินกลับบ้านอ่ะ
ใช่แล้วก็ ค่ะแล้วก็เป็นดอกเบี้ยพิเศษด้วยค่ะดอกเบี้ยพิเศษ 2.79% ค่ะ
มา
ค่ะผ่อนสูงสุด
2.79
84 งวดค่ะเริ่มต้นที่ 20,000 บาทค่ะ
นะครับวันนี้เราจะให้คันนี้เป็นพระเอกแล้วกันวันนี้ผมจะขอแนะนำคันนี้นะครับในระบบฟังก์ชันต่างๆนะก็เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยบอกเลยว่า Toyota Fortuner เป็นรถขวัญใจมหาชนของชาวไทยดีกว่า มานะครับว่าสำหรับคันนี้นะก็เป็นนี่เลยเขาเรียกว่าอะไรน้องอาย
อันนี้ก็จะทำเป็นกระจังหน้าโครเมียมโอเค
หน้าโครเมียมนะครับเพิ่มความหรูหรานะฮะ
ค่ะ โลโก้ชัดเจนค่ะพี่
โลโก้ใหญ่มากนะครับกลัวเขาไม่รู้ว่าเวลาขับไปไหนไม่รู้ว่าโตต้าไง Fortuner ไงเวลาไปแบบซิ่งๆไงกลัวเขาไม่รู้นี่นะครับส่วนนี้ที่เพิ่มเข้ามานะแต่ก่อนมันจะเป็น ก่อนหน้าโฉมเนี้ยจะเป็นโฉมแชมป์ โฉมแชมป์เนี่ย ไฟเขายังเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์อยู่นะแต่ตรงนี้พัฒนาขึ้นมาแล้วเป็นแบบว่า bi-beam LED นะให้ความสว่างที่แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะไม่ว่าจะ ออกไปตรงไหนก็แล้วแต่นะครับมีอะไรแนะนำอีกก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามานะในสำหรับโมเดลปี 17 ขึ้นไป
ก็เป็น LE L ค่ะ
ก็เป็น LED ใช่ไหมก็มาดูข้างข้างรถกันบ้างมาล้อนะฮะ TRD ถ้าเป็น TRD เนี่ยล้อเขาจะขนาดพิเศษสักนิดนึง
ค่ะ
อันนี้กี่นิ้วคะ
อะไรล้อเหรอคะ
ล้อสิคะแหม
อ๋อ
บ้านะอายลองอายดูรู้ไหมว่าอันนี้ขนาดเท่าไหร่
หนูไม่รู้อะค่ะพี่จี๊ด
ถ้าดูไม่เป็นดูง่ายๆดูที่ยางนะเพราะว่ายางจะมีขอบและขนาดบอกตลอดนะครับอันนี้265 50 R 20 R นี่คือขอบมัน
อ๋อ
R ถ้า R 20ก็คือ
ขอบ20
R
โอเค
ใช่นะครับก็คือตัวนี้เป็นขอบ20นิ้วนะฮะหน้ายาง265นะฮะแก้มยางหนา50มันจะมีสูตรอยู่ 50% ของหน้ายางอะไรเงี้ยผมจำไม่ได้สูตรเป๊ะๆนะตัวนี้ก็คือเป็นแม็ก TRD นะฮะรมดำตัวพิเศษเป็นขอบ20นะครับถ้าเป็นตัว TD เขาจะให้ขอบ20มานะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว แบบไม่ใช่ TRD หรือว่าเป็นตัวปกติเนี่ยเขาจะให้เป็นตัวขอบ18มานี่เป็นล้อแบบนี้ ล้ออลลอยเหมือนกันถ้าเป็นตัวท็อปก็จะเป็นล้ออลลอยมีอะไรมาแนะนำอีกน้องอายสำหรับให้น้องอายนี่ที่เพิ่มเข้ามา
กระจกมองข้างค่ะก็ติดไฟเลี้ยวมาด้วยเรียบร้อย หนูพูดถึงดิ
พูดถูกแล้วหนูพูดถูกแล้วนะก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับ
โอเค ค่ะ
แล้วก็จะมีเขาจะมี welcome light ด้วยสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวผมดูก่อนมีป่ะ นี่ไง welcome light นะบางคนไม่รู้เมื่อไรแบบสร้างบรรยากาศนิดนึงมันจะเห็นว่ามีหลอดไฟอยู่ข้างใต้เนี่ยเขาเรียก welcome light แล้วก็มาที่บันไดข้างนะครับที่ปรับเปลี่ยนจาก
สีดำ
ตัวโมเดล ที่ต่างกันก็คือบันไดข้างนี้จะมีขอบเงินมาแล้ว พ่นสีเงินเข้ามาเพิ่มความหรูหราดูสปอร์ตขึ้นอะไรทำนองนี้นะครับถ้าเป็นตัวเก่าก็จะเป็นสีแบบดำด้านเป็นแบบเดียวกับตัวพื้นมันนะครับมาดูด้านหลังกันต่อนะครับเส้นสายต่างๆเขาใช้เป็นแบบโครเมียมหมดนะครับเพื่อความดูทันสมัยขึ้นนะครับดูโฉบเฉี่ยวนะเส้นสายของเขาไฟท้าย นะที่เขาเพิ่มขึ้นมานะฮะเขาบอกว่ากรอบอะไรวะ
สีไฟท้ายกรอบสีไฟท้ายอ่ะ
กรอบสีไฟท้ายเปลี่ยนจากตัวเก่าซึ่ง ผมหาอยู่สักพักหนึ่งอะมองว่า10 กว่านาทีอะ มันก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะอันนี้ผมก็หาอยู่เดี๋ยวโทรไปถามโตโยต้าก่อนว่ามันต่างกันยังไง <laughs> เดี๋ยวมาบอกนะ และสิ่งที่พิเศษเลยสำหรับคันนี้ก็คือ TRD Sport Evo นะครับแล้วก็ Sigma 4 หนูรู้ไหม Sigma 4 คืออะไร
คืออะไรอะคะพี่
ฮะ
คืออะไรคะ
Sigma 4 บางคนเข้าใจว่าถ้าเขาบอก Sigma 4 ตัวนี้ขับ 4 นะแต่ไม่ใช่ Sigma 4 อ่ะคือมันเป็นชื่อทางการค้าของเขาก็คือเขาจะรวมระบบ ก็คือขับ 4 Part Time แล้วก็มี Traction Control นะฮะมี Downhill Assistant แล้วก็มี Hill Assistant คืออะไรงงภาษาอังกฤษก็คือตัวช่วยเขาช่วยขับลงเขาแล้วก็ขับขึ้นเขาแล้วก็มี
ค่ะ
Traction Control ก็คือช่วยควบคุมป้องกันรถไถลอะไรอย่างนี้นะครับก็คือเป็นการรวม 4 อย่างเข้ามาในหนึ่งเดียวเขาเลยเรียก Sigma 4 Sigma ก็คือผลรวม
ค่ะ
ใช่ไหมสอนด้วยไง ไงมีความรู้ไงมีความรู้ Sigma 4 นะครับ มานะครับอันนี้ก็เป็นกรอบเขียน Fortuner ชัดเจนนะ
ค่ะ
บางคน อันนี้ส่วนตัวนิดนึง <laughs> บางคนชอบไปเปลี่ยนไฟ นะครับไฟตรงนี้ ไฟเป็นสีแดงเงี้ยโอ้กลางคืนนี่กลางคืนนี่จ้ามากเลยนะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
ก็ฝากไว้นิดนึงนะมันจะรบกวนเพื่อนร่วมทางนะครับโดยเฉพาะตัวนี้เป็นตัว TRD ไงมันก็เลยมีชุดแต่งอะไรเพิ่มมากขึ้นกว่าตัวปกติไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างรวมถึงสเกิร์ตหลังเห็นไหมครับมันจะต่างกันตัวนู้นให้ดูเลยว่าตัว TRD กับตัวธรรมดาเนี่ยต่างกันยังไงอ่ะให้ตากล้องแพรได้ดู เห็นไหมมันก็จะต่างกันตรงนี้แหละนะครับภายในตรงนี้เป็นแบบ Kevlar ด้วยนะเดี๋ยวจะให้ดูต่อไปบางคนถามว่าเฮ้ยพี่ไอ้ที่มันเพิ่มเข้ามาไอ้ที่แบบเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางมันเป็นยังไงนะครับตรงนี้มีใช่ไหมมีใช่ไหมมีป่ะ นี่ครับอันนี้หนึ่ง นี่คืออะไรยกตรงพนักไอ้ตรงเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรวะคุณออสไอ้ตรงเนี้ย
ตรงหน้าขาครับผม
หน้าขาเนี่ยยกขึ้นลงได้อ่ะ1 2ใช่ไหมอันนี้ยกตรงตูด
ก้น
ก้นนะฮะก็เป็น3 4มันจะยกก้นขึ้นมาตรงนี้นะครับส่วนอันนี้ก็เหยียบขึ้นหน้าข้างหลังเป็นเท่าไหร่แล้ว6แล้ว ส่วนนี้ก็คือปรับเบาะพนักพิงนะครับเป็น1 2นี่ว่าก็เป็นครบ8นี่คือเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางมา ว่าเป็นไงบ้างสำหรับภายในตัวนี้
สวยค่ะสวยหรูหราค่ะพี่
หรูหรา
เปิดแอร์
เปิดอะไรเปิดแอร์ร้อนใช่ไหม ตัวนี้เป็นแอร์ราวนะครับก็คือเป็นตัว ยังไงอ่ะส่งแอร์ไปถึงข้างหลังได้
ค่ะ
นะครับตัวนี้นะครับเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับเป็นไง TRD เนี่ยเขาจะตกแต่งภายในเนี่ย ได้หรูหรากว่าตัวธรรมดานะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังแต่เนี้ยอันนี้
ค่ะ
คนใช้เนี่ยบอกถึงคนใช้เดิมเลยนะคือเขารักษารถมากว่าเขาซื้อไอ้เนี่ยหนังเนี่ยมาหุ้มปิดอีกทีนึงเพราะว่าถ้ารถเนี่ยใช้ไปบ่อยๆบ่อยๆอย่างเงี้ยเราจับพวงมาลัยเนี่ยยิ่งเป็นพวงมาลัยหนังอ่ะหนังมันจะลอก นะครับก็ยิ่งใช้ไปนานๆเนี่ย มันก็จะดูไม่สวยแล้วแต่นี่เขาแบบ ห่วงรถไงห่วง นะเอานี่มาคุมอีกทีนึงนะครับเพื่อป้องกันพวงมาลัยของเขาแล้วก็อาจจะช่วยกระชับมือของเขาด้วยนะครับก็จะมีชุดแต่งนี่อันนี้เป็นหนังนะครับก็คือเดินด้วยด้ายแดงด้วยนะ
ค่ะ
ด้ายแดงก็คือจะทำให้แบบว่าดูสปอร์ตขึ้นให้อารมณ์แบบ ก็กู TRD ไงก็แบบ มันต้องแบบมันซิ่งว่ะ
จะเหมือนคนอื่นได้ไงวะ
ใช่ไหมไม่ซิ่งยังไงนี่ยัง Kevlar เลยแม่คุณ นะเป็นฝาครอบเกียร์ Kevlar นะครับส่วนนี้เป็นจอ multifunction ก็ มาจากศูนย์เลยนะแต่ที่เพิ่มพิเศษก็คือตัวนี้ครับ JBL นะครับเป็น TRD เขาจะ หรือในตัวท็อปเนี่ยจะเป็นลำโพงชุดเครื่องเสียงแบบ JBL แล้วถ้าคุณเห็นด้านข้างเนี่ยเนี่ย นี่คือลำโพง JBL นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้เขาเรียกว่า Tweeter ให้กำลังแบบพวกเสียงแหลมนะครับเราก็จะมีเสียงกลางอยู่ตรงนี้นะครับเป็น ลำโพงเขาทั้งรถจะเป็น JBL ทั้งหมด และที่เด่นๆของเขาเลยก็คือขับ 4 นะครับ ในส่วนตรงนี้ขับ 4 ของ Fortuner ตัวนี้จะเป็นขับ 4 แบบ Part Time Part Time คืออะไร
พี่ก็อธิบายไปเลย
ก็ทำเป็นกะไง
<laughs> Part Time ก็คือ มันต้องแบ่งเหมือนเราแบบมันไม่ได้ทำตลอดเวลาอย่างเงี้ยถ้าเราจะใช้เรา ค่อยเอามาใช้ลองบิดใช้อะไรเงี้ยก็คือเป็นตัวนี้ H2
ซูมันเข้าไป
H2 H4 L4 บางคนเห็นปุ่มนี่ไม่ใช่แอร์นะสมัยเก่าแหมเคยชินไงบิดปืดไม่ใช่นะ
คืออะไรคะ
ก็คือตัวนี้คือขับ 4 แบบ part time นะครับ โดยปกติ ถ้าเราอยู่ที่ปรับ 2 ขับปกติคือเขาจะขับ 2 นะครับ เพื่ออะไรล่ะ จากแต่ก่อน ถ้าคุณจำรุ่นแรกได้ เขาจะเป็นขับ 4 แบบ full time full time คือขับ 4 ตลอดเวลาเลยไม่สามารถปรับได้ให้มันขับ 2 ได้นะครับ ก็ ขับ 4 full time ก็จะอารมณ์แบบเขาอาจจะแบ่งกำลังคู่หน้าสัก 40% ข้างหลัง 60% อะไรเงี้ย เพื่อให้ขับขี่แบบหนึบขึ้นเข้าโค้งอะไรมั่นใจขึ้นนะครับแต่ตัวนี้เป็น part time นะครับ ก็จะใช้ในเวลาที่แบบว่า จำเป็นจริงนะครับ <coughs> เอาไปใช้ตอนไหนกายขับ 4
ขับ ความเร็วสูงทั่วไป
ใช่หรือเปล่า
อ่ะ ขับถนนปกติอ่ะใช่ไหม
ขับ 4 ในส่วนนี้นะครับ ก็เขาจะขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ โดยการที่จะ ตัด แบ่งกำลังเลยว่าคู่หน้า 50% คู่หลัง 50% เท่ากันนะครับ ก็คือแบ่งกำลังล้อเลยนั่นแหละนะครับ ใช้ในทางขรุขระ
ถนนลื่น
ถนนลื่นถ้าเราขับรถเจอแบบถนนเปียกๆถนนลื่นๆหรือว่ามีดินขรุขระอย่างเงี้ย
แล้วค่ะ
ไอ้ส่วนนี้ถ้าปรับ H4 นะฮะก็จะ
ทำให้ขับง่ายขึ้น
ขับง่ายขึ้นช่วยทรงตัวรถได้มากขึ้น
ค่ะ
H4 เนี่ยใช้ในความเร็วสูงได้นะครับ L4 คืออะไรรู้ป่ะ
ขับเคลื่อนใช้ความเร็วต่ำ
ก็คือ L นี่ตรงตัวและ L คือ low นะฮะ low ก็คืออันนี้ไว้ใช้แบบแนวแบบตกหลุมบ่อโคลนตะกุยดินแบบหนักๆเลย ที่ต้องการ torque เครื่องสูงๆอะไรเงี้ยเราใช้ L4 เลย แต่ว่า L4 เนี่ยจะใช้ก็ต่อเมื่อรถต้องหยุดนิ่งก่อนเท่านั้น แล้วเวลาเข้าเราต้องใส่เกียร์ N ก่อน แล้วเราค่อยบิดไป H4 ก่อน H4 แล้วค่อยไป L4 อีกทีหนึ่งนะถึงจะเข้าได้นะครับ
ค่ะ
ขับ 4 ถ้าขับ 4 ตลอดเวลาคือมันกินน้ำมันไงเขาก็เลยพัฒนาขึ้นมาโดยการใช้เป็นเลือกใช้ซะเป็น part time ซะนะก็ช่วยลดทั้งต้นทุนการผลิตของเขาด้วย แล้วก็ประหยัดน้ำมันเราด้วยนะครับ และในส่วนของข้างๆขับ 4 DAC นะฮะตัวนี้ย่อมาจาก Downhill Assistance Control นะครับ ก็คือตัวช่วย ลงเขานะครับก็คือถ้าเราเปิดโหมดนี้ไฟหน้าปัดมันจะขึ้นแล้วแวบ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 ให้ตากล้องมาดูนิดนึงเห็นอยู่นะก็คือตัวช่วยขับลงทางลาดชันนะครับ ถ้าเราเปิดตัวนี้เวลาลงเขาตัว ECU หรือกล่องการทำงานเขาเขาจะหน่วงเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ช่วยเบรกอัตโนมัติด้วยนะเพื่อช่วยในการลงทางลาดชันไม่ให้เกิดอันตรายนะครับ แต่ไม่ใช่มีแค่ตัว downhill นะ <coughs> เขามีระบบ Hill Assist Control ด้วย
อะไรวะ
ก็คือเวลาคุณอยู่ทา <coughs> งชันใช่ป่ะอะไรเงี้ยถ้าเราถอนเบรกเงี้ยรถมันจะไหลใช่ป่ะล่ะ
อ่า อ๋อ
ทีตัวนี้จะช่วยเร่งเครื่องไปข้างหน้าแล้วก็เบรกให้เบรกอัตโนมัติให้เลย ส่วนตัวเนี้ย ระบบความปลอดภัยมันค่อนข้างเยอะกว่า ตัวเดิมๆสักนิดนึงในตัว 2.8 เนี่ย และหรือ 2.4 เนี่ยเขาจะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมา เขาเรียกว่า A-Track หรือ Traction Control ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะมี Traction Control แต่ว่าถ้าเป็นตัวรุ่นท็อปอ่ะจะมี A-Track Traction Control นะฮะป้องกันการลื่นไถลของรถนะฮะโดยการทำงานของเขาก็คือ ถ้าเขาเซ็นเซอร์เขาจับได้ว่าล้อเนี่ยข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยหมุนเร็วกว่าอีกข้างหนึ่งเขาจะส่งแรงดันน้ำมันไปเบรกล้อฝั่งนั้นไม่ให้ฟรี เพื่อที่เราจะแบบ ป้องกันรถลื่นไถลไปได้อะไรอย่างนี้นะ
ค่ะค่ะ
แต่ตัวเนี้ยเขามีระบบ A-Track เหมาะกับสายลุยมากนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยใช้ออฟโรดเงี้ย เดี๋ยวนี้เขาใช้ไอตัวฟังก์ชันเนี้ยช่วยในการแบบ ตะกุยไปลุยนู่นละ ลุยขับออฟโรดเนี่ยก็คือ A Traction Control ระบบของเขาคือไม่ใช่แค่จะหยุดแค่ล้อ แต่เขาจะเอากำลังของล้อนั้นนะส่งไปที่ล้ออื่นด้วย อารมณ์แบบถ้าล้อข้างหนึ่งแบบ มันยกอยู่ถ้ามันจะฟรีใช่ไหมเขาจะเบรกล้อนั้นน่ะแล้วไอ้ส่งกำลังที่จะหมุนล้อนั้นนะไปล้ออื่น เพื่อไปเสริมกำลังล้ออื่น ให้เราผ่านอุปสรรคตรงนั้นไปได้ มันจะเป็นอัปเกรดของ traction control อีกทีหนึ่งนะครับ มีอะไรอีกอ่ะ น้องอายช่วยพี่หน่อย
Eco Mode Power Mode ค่ะพี่คืออะไรคะ
Eco Mode Power Mode ตรงตัวเลยค่ะหนู
อ๋อประหยัดน้ำมัน
Eco ก็คือไปแบบเนิบๆไงเราแบบประหยัดประหยัดแล้วก็กด Eco นะครับ แต่ว่าถ้าเราเป็น Power Mode เงี้ย แบบโหมดแบบดุดันหน่อยนะครับว่าเร่งเครื่องเร่งอะไรทันใจอะไรประมาณนั้นนะ อันนี้ off off นี่ก็คือ traction control นะครับของตัวนี้นะครับ on off สามารถปิดได้ นี้น่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะครับสำหรับไฟหน้านะครับ และพวงมาลัยตัวนี้มีนี่ด้วยสำหรับรุ่นนี้ลืมไม่ได้นะครับ เกียร์ 6 speed มี paddle shift ด้วยเป็นเกียร์แบบ sequential สามารถเล่นเกียร์ sequential คืออะไร นี่ครับเขาเรียกเกียร์ sequential คือดัน1บวก1บวก2ได้บวกเกียร์ขึ้นเกียร์อย่างเงี้ยเราอยากเล่นเกียร์1 2 3 4 อย่างเงี้ยเราเล่นได้เขาเรียกเกียร์ sequential นะครับ หรือจะปรับมาดีแล้วเรามาเล่นตรง paddle shift ตรงนี้ก็ได้เช่นกันเหมือนกันนะครับ ส่วนเรือนไมล์ที่เปลี่ยนไปนะครับ ในตัว TRD ฮะเขาก็จะมีความหรูหราเพิ่มขึ้นนะครับ พร้อมกับหน้าจอนะแสดงผลนะครับเป็น multifunction จะมีบอกระบบต่างๆเลยนะครับนี่นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ของเขาตัว TRD นะฮะจะดูหรูหรานะและที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับไมล์70,000กว่าโล ให้ตายเถอะนะฮะรถปี 18 ให้น้องไอแนะนำด้านหลังบ้างส่วนกลาง
ค่ะดูด้านหลังเลยค่ะนี่ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะหรูหรามากค่ะพี่ติ๊ดแล้วก็กว้างค่ะเขาบอกว่าด้านหลังมันปรับเบาะได้ด้วยค่ะพี่ใช่ไหม
มาฮะ ใช่ตัวนี้ปรับเบาะ เป็นแบบ 60 40 งงเลย60 40 คนเดียวอันนี้สามารถพับลงมาได้แล้วก็
ค่ะ
ดึงขึ้นมาแล้วมันจะพับขึ้นมาไอ้นี่อีกทีหนึ่ง
ก็คือเอาไว้สำหรับใส่ของค่ะ
ขนของ อะไรเยอะๆอย่างเงี้ยส่วนสำหรับชาวแคมป์นะครับตอนนี้ชอบกันมากนะครับตัวนี้นะครับมีทั้งไฟ 12 โวลต์และสามารถจ่ายไฟ 220 โวลต์ได้ด้วยให้น้องอาชีอยู่น่า
นี่ค่ะด้านนี้ค่ะ
จะอยู่แถวนี้อ่ะสามารถจ่ายไฟ 220 โวลต์ด้วยนะมีฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งที่แอบบอกไปตัวนี้มี cool box อยู่ที่คอนโซลหน้าก็คือแบบคุณจะซื้อเป๊ปซี่หรือกระป๋องอะไรเงี้ยแช่ได้เลยจะมีแอร์เป่าข้างในรักษาความเย็นอยู่นี่ก็เป็นแอร์ราวนะครับแอร์หลังคาก็สามารถปรับอุณหปรับอะไรเขาเรียกปรับลมได้จากตรงนี้เลยนะครับสามารถตั้งอุณหภูมิได้ด้วยไหมหรือว่าปรับ
นี่ ค่ะใช่
auto ได้นะครับเบาะหลังเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังเนี่ยเปิดข้างหลังดีกว่าน้องอายภายในนะฮะกว้างขวางมากนะครับเบาะสำหรับ Fortuner เนี่ย
เบาะสาม
หรือ3แถวคือถ้าไม่ใช้อ่ะเขาพับเก็บขึ้นมาแล้วก็ยกได้ผมจะโชว์ให้ดูแล้วกัน
ค่ะ
นี่นะครับถ้าครบ3แถวผมขอเอาลงมาฝั่งเดียวแล้วกันแต่ว่าถ้าคุณอยากขนของไงทุกได้เยอะนะสำหรับ Fortuner เนี่ยก็จะพับเบาะตัวนี้เอาลงไปก่อนแล้วก็ดึงอันนี้มาปุ๊บตัวนี้ก็จะพับขึ้น ปะแล้วเราก็คล้องไว้ตรงนี้ ดึงอันนี้อีกทีนึงให้มันแน่น แล้วก็ติดปุ๊บไปได้หรือว่าบางคนถามว่าเฮ้ยที่จะใส่ของอะแต่แม่งติดอันเนี้ยทำไงอะตัวนี้สามารถถ้าเอาลงมาแล้วถอดน็อตตรงเนี้ยมันจะมีน็อตล็อกยึดเบาะอยู่สามารถยกเบาะเนี้ยเก็บไว้บ้านได้เลยแล้วตรงนี้ก็จะโล่งๆลืมบอกนี่ช่วงล่างเขาจะพิเศษนิดนึงเขาจะมีชุดโช้คอัพ TRD มาให้ด้วย4ต้นนะครับในส่วนฝาท้ายตรงเนี้ยเป็นไงฝาท้ายอะไรไฟฟ้าเปล่า
ไฟฟ้าค่ะระบบออโต้ปะ
ฮะ
ระบบออโต้
ลองกดดูก่อนใช่หรือเปล่ากดทีเดียวแล้วกดอีกทีนึง อันนี้
มันไม่หยุด
นี่ไง
อ๋อ โอเคโอเค
ตัวนี้นะครับมีระบบป้องกัน jam protection นะครับหรือว่าป้องกันการหนีบเนี่ยตกใจเลยเขาไม่รู้ไง เหวอ นะครับก็คือป้องกันการหนีบนะครับก็เวลาเรากดแล้วแม่งแบบคนแบบบางคือของอยู่อย่างเงี้ยมากดปุ๊บ ป้องกันการหนีบนะครับถ้าเรากดอีกทีก็จะขึ้นไปนะกดอีกทีก็จะหยุด ปุ๊บแล้วก็กดอีกทีก็จะลงไปแล้ว เป็นงานปิดนะครับ ขอแนะนำในส่วนของสุดท้ายนะกันละครับ นะสำหรับตัวนี้นะเป็นเครื่อง 2.8 ดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับถามว่ารุ่นเก่าเขาว่าโฉมแชมป์อ่ะเขาใช้เครื่อง 3.0 ดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับแต่ตัวนี้ใช้เครื่อง 2.8 แต่ว่าประหยัดและแรงกว่าเครื่อง 3.0 รุ่นเก่าอีกนะน้องไอรู้เปล่า นะครับเพราะว่าตัวนี้ให้แรงม้าเนี่ยถ้าเทียบกับตัว 3.0 นะน่าจะมากกว่าประมาณ 6 ตัวแต่นี่เป็นเครื่อง 2.8 ไงแต่ให้แรงบิดที่สูงถึง 450 นิวตันเมตรนะครับและให้ในรอบที่แคบกว่าด้วยก็คือรุ่นนี้จะแบบว่าเร่งแรงทันใจมากมากมากกว่า รุ่นโฉมเก่าคือหรือเครื่องตัวเก่าเนี่ยนะครับก็คือเวลาเราแซงทางขับขันอะไรเงี้ยตัวนี้จะเร่งได้ทันใจมากขึ้นนะครับดูนี่ป้ายพวกนี้ยังอยู่นะครับบ่งบอกถึงไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นรถเดิมน็อตต่างๆเนี่ยเวลาเขาดูรถมือสองเนี่ยเขาจะดูตามพวกนี้แหละนะดูคีบดูรอยเนี่ยดูเป็นซิลิโคนนะครับก็คือถ้ารถชนมาอย่างเงี้ย เขาชนมาเขาจะปั้นใหม่ ปั้นตัวนี้ใหม่แต่ว่าปั้นใหม่ยังไงก็ไม่เหมือนที่มากับเดิมๆโรงงานส่วนนี่ฝากระโปรงนี่ฮะน็อตนี่เห็นไหมเห็นสีมันไหมล่ะ สีมันอยู่น็อตก็ยังไม่เคยแกะไม่เคยขันอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นไงไล่ลงมาไหมฮะตัวเครื่องต่างๆนะครับสำหรับคันนี้นะฮะก็สรุปสั้นๆเลยสำหรับคันนี้นะครับ Toyota TRD Sport Evo 2.8V นะครับขับ 4 ปี
ค่ะ
18 ราคา 1,290,000 บาทจัดได้เกินจัดเต็มนะเกินคือเกิน100%
290,000
ไปอีกแล้วก็ผ่อนได้สูงสุด 84 งวด นะครับไม่ว่าอาชีพอะไรก็ออกได้เพียงแค่คุณมีเขาเรียกว่าอาชีพที่
ตรวจสอบได้
สุจริตตรวจสอบได้นะครับหรือว่ามีหลักฐานทางการเงินต่างๆเราจัดให้นะครับสำหรับตัวนี้สรุปราคาคันนู้นกันต่อนะคันนู้นคือแนะนำหน่อยเราอะ
ค่ะ Toyota Fortuner เครื่อง 2.4 นะคะ อันนี้ปี 2017
2018
อ๋อโทษทีค่ะ ปี 2010 ปี 2018 ค่ะ
นะ
60,000โลค่ะ
ขออภัยแทนน้องใหม่ด้วยนะฮะ
มาในราคา 1,130,000 บาท
จัดได้เต็มฟรีดาวน์เหมือนกันนะสำหรับคันนี้
ค่ะ เหมือนกันค่ะ
นะครับ ส่วนคันนี้ เป็นรุ่นโมเดลตัวเก่าก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นตัวนู้นนะครับก็เป็นปี 17 ตัวนี้เป็น 2.8V ขับ 4 นะครับมาพร้อมกับราคา
ค่ะ 1,090,000 1,130,000 บาท
1,030,000 บาทนะฮะกับสำหรับคันนี้
จะเพิ่มตลอด
สำหรับวันนี้นะก็ขอฝากช่องทางการติดต่อการรับชมต่างๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจนะฮะเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะฮะรวมไปถึงเพจแก๊งรักรถแล้วก็ยังมีช่อง YouTube Channel นะครับเป็นกฤษฎากู๊ดคาร์นะฮะรถมือสอง 5 นาทีมีอะไรอีกมีกฤษฎารีวิวนะครับแล้วรวมไปถึงแก๊งรถตอนนี้แก๊งรถเรากลับมาแล้วยังไงรอเดี๋ยวฝากติดตามเลย และในช่วงรายการปล่อยของนี้เดี๋ยวเจอกันทุกเที่ยงทุกวันมาทุกวันไม่มาไม่ได้ไม่มาเจ้านายด่า นะผมนะติ๊ดอยู่หน้าแก๊งรักรถนะฮะและน้องอายนะฮะและน้องอาย
อ๋อ
นะขอ มันเป็นแบบการแสดงไง ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ อ่า